สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่ค่ะ อุ๊ย สวัสดีคุณครู
สวัสดีค่ะ
ป๊าด
สวัสดีค่ะ
คือได้ผมสีทองคักแท้
ก็วันนี้ วันนี้ชื่ออะไร เอลซ่า
โอ้
ก็ต้องผมสีทอง
ต้องผมสีฟ้า
เอลซ่าค่ะแม่
ต้องผมสีฟ้า
อืม
เพราะเป็นเอลซ่า
เออ ฮะ ไม่ยอมมาแต่ ตะกี้
พี่ๆก็ทยอยกันมาแล้วนะคะ แล้ววันนี้เรามีนัดซ้อมกันที่โดมนะคะนี่
เป็นเอลซ่า
พี่เก่งสวัสดีค่ะ
เอ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อพี่ซันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรคะคุณครู
มาซ้อมน้องๆยังไม่ได้นอนเลย
กี่โมงแล้วทำไมถึงต้อง ตั้งแต่
ก็ซ้อมเสร็จใช่ไหมคะก็ไปกินข้าวซ้อมเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปรับ
กำลังใจพี่ๆนะคะไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็กำลังใจพี่ๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ มาถึงแล้ว
พ่อพ่อแม่กับแบบน่ารักเดล่าสุดก็แม่เหมียวเนาะโอนมาอะไรให้พี่เก่งขอบคุณแม่เหมียวนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่เหมียวโปรตุเกสนะครับ มาลัยปลอบใจพี่เก่งขอบคุณมากๆนะ
ปลอบใจน้องสาวด้วย <laughs> แม่บอก
นะครับแล้วก็มีของน้องนัทด้วยไม่ใช่เหรอ
ถึงจะเป็นยังไงก็รักแม่ของพี่นัทด้วย ขอบคุณค่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปรับตันอยู่ที่บขสมา ก็ยังไม่ได้นอน
บอ
บขสขอนแก่น
เอาพี่แกเพิ่งถึงเหรอ
รถติดมากวันนี้
นึกว่ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบคนดูหนึ่งร้อยยี่สิบคนดูคือนั่งดูเราอยู่นี่วันเสาร์ดิมานั่งขาบอมีจักคน
ยังค่ะ
วันนี้หนูซื้อข้าวมากินให้ดูนี่นะคะ ข้าวปลาผัดพริกสดพี่นัดทุ่มหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้ว แล้วก็มีนมเปรี้ยวนะคะ ต่อไปเราจะแบบคุมอาหารในการ
รถไปรับเด็กยังคะ
อ๋อ น่าจะรถกำลังไปรับพี่ๆที่บ้านพักนะคะ ไปทักทายพี่เอกก่อน โอ้ไปทักทายใครมาแล้วก็เราไปพูดคุยกัน โอ้ดิค่ะสิทธิ์ยาเขาเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
แล้วซื้ออีหยังเกาะ
โอ้ยมาให้สวยเลยสวย
แล้วซื้ออีหยังเกาะ แล้วซื้ออีหยังเกาะ
ก็บอก
พี่ พี่คนนี้ชื่ออะไรนะ
บ่บอกบ่บอกบ่บอก
พี่ชอพี่ชอ
บ่บอกจำว่าได้เอาเอาจำว่าได้ปั๊บ
พี่ชา พี่ชาเขียว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เตรียมตัวซ้อมเนาะแม่หนูเพิ่งมาวันนี้
เตรียมตัวซ้อมค่ะ เพิ่งมาวันแรกค่ะเด็กใหม่ค่ะฝากเนื้อฝากตัวเลยนะคะ
เพิ่งมาวันแรก เออ อยู่จนปีสามแล้วมั้ง สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ อันนี้พี่อะไรนะ
สวัสดีครับ พี่เบนครับ
นึกว่าพี่อันนั้น นึกว่าพี่เลย่า
เปรียบเทียบเห็นภาพเลย
พี่เบนเก่าแล้ว พี่เอกสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้มาทักทายในช่องน้องฮักแพง
ครับถ่ายเองเลยวันนี้
ถ่ายเองแอดมินเอง
โอ้ยแอดมินฮักแพงบ่วันนี้
สวัสดีค่ะ พี่มานานหรือยัง
มาเพิ่งมาถึง แต่ว่าพี่มาแต่อุบล
มา ตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่า
มาแต่อุบลมาถึงบ่ายโมงตรงใช่มาแต่อุบลเลย
วันนี้เหรอคะ โอ้หนูก็มาวันนี้แสดงว่าเรานัดวันเดียวกัน
เหรอ
ทำธุระเนาะเคลียร์ธุระ
เออแม่น
เพิ่งเสร็จเหมือนกัน
ตามเคลียร์ธุระส่วนตัวนำ อืม
น้องน้องแก้มไม่มาเลยเนาะน้องน้องน้องคือไม่มา
แก้มจกตาอ้าย
จกตาหนูคือกัน
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเรา
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาคือกัน
เราก็สิมาเออ
เขานัดกันมื้อนี้แม่นบ่
เออ เรานัดกันมื้อนี้ เพิ่นจกตาเรา
จกตาที่สุด
อืม ไปบีบคอนาง
กินข้าวยังคะ
กินแล้วครับ กินยัง
หนูซื้อมากำลังจะกินเดี๋ยวเจอกันตอนซ้อมนะพี่
บ่อืม กินข้าวเยอะๆนะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพ่อพ่อแม่เดี๋ยวไปเจอกันตอนพี่ๆเขามาคบกันนะคะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ นี่พ่อพ่อแม่ให้พี่ตักให้นะคะ หนูกิน จะได้กินข้าวเดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปให้เสร็จ ซื้อข้าวผัดอะไรนะ ข้าวปลาผัดพริกสดมากินพี่เพชร อาหารก็เพิ่งกินไปตอน จังโมงไอ้ สี่โมงแลงเพิ่งกินไปไปกินกับพ่อ อันนี้มากินอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันทุ่มกว่าแล้ว วันนี้หนูยังไม่ได้กินครบสามมื้อ เขาบอกการคุมน้ำหนักที่ถูกต้องต้องกินข้าวให้มันครบสามมื้อแล้วก็ออกกำลังกายเอาแล้วก็งดแป้งใช่ไหมพี่เก่ง แต่ว่านี่คือโซเดียมเนาะกับข้าวแบบเขาเอิ้นอิหยังก็
งดก็ พี่น่ะงดไม่ได้นะแป้งอ่ะ
ทำไม
เพราะหน้าพี่ดำพี่ต้อง
ฮะ
ใช้แป้งตลอด งดแป้งไม่ได้ค่ะพี่เพิ่ง
ไม่คนละไม่คนละแป้ง
อ๋อเหรอแป้งไหนคะ
ไม่ใช่แป้งพับหมายถึงว่า
อ๋อ
งดแป้งที่เป็นอาหาร
อ๋อ หน้า ไม่คะเลนหมุนจะ
ก็จะกินข้าวให้พ่อพ่อแม่ดู ในระหว่างที่รอพี่ๆมากัน
มากันยังคะลูก มีนาตื่นหรือยังลูก แม่ว่าจะยืมตังสองร้อย
ขออยากกินคำใหญ่ๆ
คำโปม รู้ไหมว่าฉันชิมอะไรอยู่ในเซเว่น
อ่ะ
น้ำน้ำลิ้นจีลิ้นจี
พี่นุ๊กได้กินอะไร
พี่กินโจ๊กครับเพราะว่าพี่ลดน้ำหนัก
ไม่เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวว่าโจ๊กมันไม่มีแป้ง
หนูก็ไม่มีแป้งอุ้ยข้าว
ดูเนี่ยเป็นตลอดเลยสองรอบแล้ว
เป็นไรพี่
เป็นน้ำแอบ
เวลาหนูไลฟ์อันใหม่เนี่ยช่องมัน ยังตัดเดียวไอ
เป็นนี่
เป็นเพราะช่อง
เริ่มเป็นแล้วสองรอบแล้ว บูบอยู่ดีก็บูบออกมาแล้วก็หยุดสต็อปเอง
แมน
อย่าให้ฉันมัว เห็นไหม เห็นไหม
ลวดปูแลนคุณ
ดวดปูนรี่คู่ค่ะ แล็บอุบรอฮูเล็ตหนุด
ลินทุนเลอร์ดี้
ล้านบุญลอกนู่ รักหกแรงภู
อืม ลังฮุกแรงคุณเลนปุน อ่าลาบูรี่บู
เลนปุนรักปูเลนหมุน
ไว้สู่ลากมูก
ลานูเหลือนหมุนละคูเลนหมุน
ลานู ลานูเลือนหมุน
เหมือนอะไร
ลาหมูไหลหมู
เหมือนอะไร
ลาหมู ลาหมู
คำว่าไง
เหลือนหมุน
ลาบูรีบู
เหลือนหมุน
ลาสุดใส่หน้ามาหน่อยปวดมันอืด
เหลือนหมุนหลีกูลินนูนลอดทูด ลามตุมลามงูน
อืมว่าไม่เหมือนเลย
ลีคูลา
เหลือน
คนละคนละฝาก
ลีคูลุด
เหลือนครับ
ลาทูด
ลานูเหลือนหมุนหลี หลีกูลิน
รักฮุกแรงพุง
ที่เขาลอดทูดลมอุ้มลามนุนลานมุนอ่ะ
ลบ สวัสดีครับพ่อชายแดน
เข้าใจไหม
เข้าใจกินนู้นป่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ขี้นู้นขวอมน้ำมัน
สิบสี่ท่านนะคะ ทุจ้าทุครับ
พ่อหลังบ้านแล้วเนี่ย
นี่
อืม
ไหลแข่งก่อนนะ
หลังบ้านแต่เรากินอยู่หน้าบ้านค่ะ
ไหลแข่งก่อนนะว่ะ
ไม่ใช่เรากินอยู่ในโรง
ไหลแข่งพี่นุกก่อนนะ
โอเค ถือให้หน่อย ถือให้ก่อน
ไม่ได้เอาขาตั้งไว้เพิ่งตั้งไว้ก่อนสิ
ถือให้ก่อน ไม่ไม่ฉันจะเอาอันนี้ไปใส่น้ำ มันแข็ง
ทุกวันนี้กินแต่กับข้าวเซเว่นเนาะ
ฉีดน้ำหอมก่อน เอาคือกลับอันกล่องคือกลับโดยอัตโนมัติ
พี่นกกลับ
ไอ้ช่วง ให้น้องกินข้าวก่อน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านเอาหนูขึ้นนี้เติมอยู่นะ โอ้ยพี่หนูพี่อย่างไรโทรศัพท์พี่หนูขึ้นกี่ไร
งูดิวหวยรอบคู่
ฟิลเตอร์อันปากคุณครูเลย สวัสดีพ่อแม่แม่สวัสดีห้าท่านครับ
พี่พี่มาแล้ว เดี๋ยวขอตัวเข้าซ้อมก่อนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ
ฮักแพงที่สวยแถวนี้เดี๋ยวให้น้องทานข้าวก่อนแล้วหนูให้น้องมาพูด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย
น้องเพิ่งถึง